และร่วมต่อต้านภัยคุกคามต่างๆที่เกิดขึ้น
และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือในเรื่องของการปกป้องและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่ชาติไทยมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยจวบจนปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงงานเพื่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขภายใต้พระบรมโพธิสมภารพระบรมราโชวาทพระราชดำริ
ผนึกกำลังต่อสู้เอาชนะภัยคุกคามความมั่นคงภายในประเทศ ซึ่งในขณะนั้นก็คือภัยคุกคามจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ซึ่งจากเดิมที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ต้องต่อสู้เพียงลำพัง ก็จะเป็นการใช้กำลังเข้าปราบปรามเพียงอย่างเดียว ทำให้ภัยคุกคามดังกล่าว มีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น รัฐบาลในขณะนั้น ได้จัดตั้งมวลชนไทยอาสาป้องกันชาติขึ้น โดยมีภารโดยมีภารกิจป้องกัน และต่อต้านการก่อการร้ายของฝ่ายคอมมิวนิสต์ หรือภัยจากการกระทำของข้าศึก รวมทั้งการก่อความไม่สงบเรียบร้อยทุกรูปแบบ ทำการลาดตระเวน รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านหรือท้องถิ่นของตน อีกทั้งช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จนทำให้ประสบผลสำเร็จในการเอาชนะภัยคุกคามดังกล่าวได้ในที่สุด ในปัจจุบันถึงแม้ว่าภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศได้เปลี่ยนแปลงไป โดยเป็นภัยคุกคามจากปัญหายาเสพติด ผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การตัดไม้ทำลายป่า การทำลายทรัพยากรธรรมชาติ การก่อการร้ายข้ามชาติ การหมิ่นและล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนความขัดแย้งทางความคิด ซึ่งจะนำไปสู่ความรุนแรง ล้วนเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่จะทำให้ประเทศของเรา ยังต้องการการเข้ามีส่วนร่วมของประชาชนเป็นอย่างมาก จึงจะสามารถช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆที่กล่าวมาได้ สิ่งหนึ่ง ที่ผมอยากจะฝากให้ทุกคนปฏิบัติก็คือ การปฏิบัติตนตามหน้าที่ของไทยอาสาป้องกันชาติ การเป็นพลเมืองที่ดี การปฏิบัติตามกฎหมาย การมีจิตสาธารณะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ ก็จะทำความมั่นคงภายในภาคหนึ่งซึ่งมาจากจังหวัดต่างๆผมรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ ท่านได้ปฏิบัติได้เป็นอย่างดี แม้ว่าโอกาสในการฝึกซ้อมจะมีน้อยก็ตาม ผมเองไม่ค่อยจะเคยบ่อยนักที่จะมีแถวของพลเรือน สวนสนามผ่านผม ผมคิดว่าความภาคภูมิใจอันนี้ที่ท่านเดินผ่านผมด้วยความตั้งอกตั้งใจ ในสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ บางท่านก็ยิ้มเห็นฟันขาวเลยนะผมก็ภาคภูมิใจนะครับที่ท่านได้มีความตั้งใจแล้วก็ บ่งบอกแสดงออกถึงความรู้สึกที่ที่มีความรู้สึกร่วมกันในการที่จะทำพิธีนี้ขึ้น ภูมิใจเสียมากกว่าที่จะมีแถวทหารเดินผ่านผมเสียอีกนะครับเพราะว่าพลเรือนที่ผ่านผมนั้นแทบไม่มีในชีวิตของผมก็คือพวกท่านนี่แหละ สุดท้ายที่อยากจะฝากกับท่านไว้นะครับก็คือการช่วยกันในการปกป้องดูแลรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น จำเป็นที่พวกเราทุกคนนั้นจะต้องดูแลปกป้องให้ ยืนยาวถาวรสืบไปนะครับเพราะฉะนั้น หน่วยราชการเท่านั้นไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยความสำเร็จเรียบร้อยต้องอาศัยพลังจากพวกเราทุกคนไทยอาสาป้องกันชาติหรือ พลังจากประชาชนทุกคนนั่นเอง ก็ขอฝากท่านไว้ด้วยรวมถึงภัยคุกคามต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดแรงงานต่างด้าวสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับล้วนเป็นภัยที่จะต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจกันในการบูรณาการในการแก้ไขทั้งสิ้น
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันสถาปนาไทยอาสาป้องกันชาติทสปชนะครับแล้วก็วันนี้เรามาแสดงความยินดีกับพี่ยุทธพลวรรณเรืองศรีเครือข่ายภาคประชาชนแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็เป็นกรรมการผู้ช่วยเลขานุการของอปพรเราด้วย วันนี้ท่านได้รับ รางวัลนะครับจากแม่ทัพภาคหนึ่ง เราก็เลยมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็วันนี้นำกำลังอปพรมาสามสิบนายมาช่วยร้อยเอกกรศิริ จิตเจริญนะครับซึ่งเป็น เครือข่าย เรื่องของการที่จะจัดสวนสนามของอปพรวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ในโอกาสนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับไทยอาสาป้องกันชาติในฐานะที่ท่านเป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะช่วยเหลือ ทางราชการในการแก้ไขปัญหาของชาติในความมั่นคงของชาติรวมทั้งพี่น้องอปพรด้วยนะครับขอให้ท่านจงได้มีแต่ความสุขความเจริญครับรายงานสดจากกรมการทหารช่าง ราชบุรีครับ